สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้ 1 มกราคม 69 เช็กเลย ร่วงแรงรับปีใหม่ เทียบราคาปิดวานนี้ ราคาทองวันนี้ 1 มกราคม 69 สมาคมค้าทองคำ เผยราคาทองคำวันนี้ ร่วงลงรับปีใหม่ รีบตัดสินใจ เทียบราคาปิดวานนี้ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 65,350 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 1 มกราคม 2569 ลดลง 400 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 65,350 บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำ ที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ เมื่อเวลา 09.23 น. ที่ผ่านมา ทองคำแท่งในประเทศ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ 64,450 บาท ขายออกที่ราคาบาทละ 64,550 บาท ตามประกาศครั้งที่ 1 ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ 63,156.56 บาท และขายออกที่ราคา 65,350 บาท ทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลก หรือ Gold Spot อยู่ที่ระดับ 4,371.949 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ 31 ธันวาคม 2569 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 64,450 บาท ขายออกบาทละ 64,550 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 63,156.56 บาท และขายออกที่ราคา 65,350 บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ